สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดากู๊ดค่ะนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ วันนี้พี่ขวัญเอารถแนววิ่งนักเรียน เหมาะกับวิ่งนักเรียนนะคะ หรือวิ่งรับทัวร์วิ่งร่องก็ได้ เพราะรถคันนี้ปีแค่ 13 ไม่เก่าเกินไปนะคะ ปี 2013 นะคะ หน้าใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะ เป็นตัวก่อนจะเปลี่ยนโฉมฮอนฮุกมอม้า 1797 ตรงปีตรงรุ่นตรงป้ายไม่เคยเปลี่ยนเป็นป้ายเหลือง ไม่เคยรับจ้างมาก่อน ไม่เคยเป็นป้าย36มาก่อน ไม่เคยเป็นป้าย40มาก่อน ไม่เคยเป็นป้าย44มาก่อน ไม่เคยจดทะเบียนกับใครมาก่อน เป็นโสดตั้งแต่ออกป้ายแดงเลย มือเดียวค่ะ ดูสีสิคะ สีเนี่ยบ่งบอกเลยว่า สีบางมาก นะคะ สีบางมากนะคะ เพราะเนี่ยดูได้เลยค่ะ สีบางๆ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟย้อยแล้วนะคะ ไฟใหม่กริ๊กค่ะ คันนี้ปี 2013 นะคะ เขาเรียกว่ารถ Toyota Commuter เครื่อง 2005 ดีเซล พวงมาลัย power เกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะใหญ่ 3 แถวนะคะ ที่นั่งด้านหน้า 3 เบาะนั่งได้เลยนะคะ คันนี้เหมาะกับอาชีพ วิ่งงานได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นวิ่งนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง รับจ้างวิ่งร่องขึ้นลงกรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพศรีสะเกษกรุงเทพ สุรินทร์กรุงเทพบุรีรัมย์กรุงเทพหนองคาย กรุงเทพบึงกาฬได้หมดนะคะ หรือจะเป็นกรุงเทพโคราชก็ได้หมดนะคะ คันนี้เครื่องนะคะ สายพาน timing พี่ขวัญเช็คให้แน่นอน 100% คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ออกรถคุณขับอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะอ่ะโอ้โห เป็นไงคะ เปิดมาดูเบาะบอกเลยว่า เบาะใหญ่3แถวพร้อมคอนโซลชุดเตี้ย พร้อมลำโพงรับจะบอกว่าลำโพง4ทิศอย่างเงี้ย4ดอกอย่างเงี้ยด้านหน้าอย่างเงี้ย แค่นี้ก็ดังกระหึ่มแล้วนะท่านผู้ชม เครื่อง25จะมีแอร์แบ็กแค่คนขับ จะไม่มีแอร์แบ็กด้านคนนี้นะคะ คันนี้พร้อมใช้มากเลย เบาะใหม่ ไม่ขาด ไม่ช้ำ ไม่ขุ่น ไม่ย่น ไม่มีรอยบุหรี่จี้ กลิ่นรถสะอาดอะกลิ่นรถสะอาดนะคะ เวลาเปิดคอนโซลด้านหน้าต้องเอา คอนโซลชุดเตี้ยด้านหลังออกก่อนนะอ่ะยกห้องเครื่องเลยค่ะ สวยงามพระราม 8เดี๋ยวพี่ขวัญขอนี่เลย นะคะ นี่เลยค่ะ เพจตรงรุ่นค่ะ ปี 13 นะคะ ไม่ได้ย้อมแมว ไม่ต้องมาหลอกกัน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องเอ่ยนะคะ มาร์คศูนย์เอ่ยเห็นไหมคะ นี่รถปี 13 ท่อยางนะคะ เดิมๆนะคะ แต่ก็ยังใหม่ ไม่มีขาดนะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ คันนี้ถือว่าห้องเครื่องสมบูรณ์ค่ะนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้าง มาดูด้านหลังบ้าง เนี่ยค่ะ เวลาคุณจะเปิดห้องเครื่องนะคะ คุณเอาคอนโซลนี้ดึงก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งผลักมันเดี๋ยวมันหลุดนะคะ คุณก็เอากลับไปที่เดิม นะคะ กลับไปที่เดิม คุณได้คอนโซลชุดนี้ไปใช้งานอีก สบายสบายหนึ่งชุดนะคะ พร้อมเบาะ3แถวเบาะใหญ่นะ อันนี้เบาะใหญ่นั่งสบาย ทีวีอีกหนึ่งเครื่อง ทีวีอีกหนึ่งเครื่องค่ะ โอ้โหนะคะ เป็นไงคะ ผ้าม่านรอบคันอีก ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคันนี้ เครื่องเสียงลำโพงติดแล้วเรียบร้อยแค่นี้ก็กระหึ่มแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของไม่น่าจะค่อยได้ตากแดดนะคะ มันไม่กรอบเลย เพราะอะไรรู้ไหมพี่ขวัญพยายามมองคอนโซลด้านหน้าก็ไม่กรอบ ไม่แตกเพราะรถเนี่ยบอกไว้เลย ถ้าคันไหนจอดตากแดดมากๆเนี่ย ขอบยางประตูก็จะแตกตามนะคะ บอกเลยว่า มันเห็นได้ชัดเห็นได้จริง พื้นด้านล่างก็สะอาดสะอ้าน นอนได้เลย นอนได้เลยนะคะ คอนโซลชุดเตี้ยใช้งานก็ได้ไม่ใช้คุณก็เอาออกไปนะคะ 620,000นะ ถ้าคุณไม่รวมประกัน ไม่รวมประกันชีวิต ไม่รวมค่าใช้จ่ายคุณก็จะส่งอยู่ไม่เกิน 13,000ส่งอยู่ไม่เกิน 13,000นะคะ ถ้าคุณไม่รวมค่าใช้จ่ายเข้าไปนะคะ คันนี้คือ 13,000คุณสามารถใช้คันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้สีมันจะแมทกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเบาะจะสีเทา เบาะจะสีเทาดูแลง่าย สะอาดสะอ้าน ไม่ต้องกังวลนะคะ เบาะไม่มีขาดเลยคันนี้ เบาะไม่มีขาดเลยค่ะนะคะผ้าม่านมีกระทั่งด้านหลังนะคะท่านผู้ชม คันนี้คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย แค่พี่ขวัญฟอกทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้คุณอีกรอบนึง ขับได้เลย ขับได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา สภาพป้ายแดงนะคะ วันนี้ทักมาค่ะ พี่ขวัญรอรับจองอยู่ วันนี้สวัสดีค่ะ